สิบกว่าปีย้อนหลังน่ะ คือมันปกติอยู่ แต่หลังๆมาน่ะ คือมันสมรรถภาพทางเพศคือมันก็มันก็เป็นไปตามอายุอะค่ะ แต่เหมือนเขา
ค่ะ
อืม
อยากลองตัวเอง เพราะว่าเขาไม่เคยลองกับใครเลยนอกจากกับหนู
อืม
มันฟังดูเป็นเหตุผลที่แบบว่าเหมือนกับต้องเข้าใจเขาสิว่าเขาอะก็ต้องทดลองดูว่าเขาอะแข็งแรงขนาดไหน
เอาแบบนี้ก็ไปซื้อกินเอา
เออ ถ้างั้นก็ซื้อกินเลย เอาเงี้ย
Club Friday.
เจ็บวนๆกับคนเดิมๆ
หนูกับสามีน่ะคืออยู่กินกันมาตั้งแต่มหกก็คือตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
อืม
สิบแปดอยู่มาสิบเก้าปีช่วงสิบห้าปีแรกเนี่ยก็คือไม่มีอะไรเลยไม่ไม่มีความผิดปกติอะไรคือรักกันมากเป็นคนที่แบบประคองกันไปในทางที่ดีคือเคมีเข้ากันมากแล้วก็ไม่เคยเจ้าชู้ไม่เคยนอกใจแต่อยู่ดีๆพอ สี่ห้า ปีหลังมาเนี่ยมีปีใหม่ผู้หญิงทักเข้ามาสรุปก็คือได้ความว่าเขาน่ะแอบคบกับเด็กซึ่งเป็นเด็กอายุสิบเจ็ด สิบแปดเอาง่ายๆคือเหมือนเหมือนไปหลอกฟันเด็กประมาณนี้ค่ะ
อืม
อืม
แอบคุยแอบหลอกฟันเด็กแล้วก็พอหมดคนที่สองปุ๊บเขาก็หาคนคุยใหม่คราวนี้ก็ลักษณะเหมือนหลอกฟันอีกเหมือนเดิม
เฮ้ย
อีกคนที่สองน่ะก็คือแกกะจะหยุดแล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าผู้หญิงอ่ะแย่แย่ไปแย่มาลงเอยก็คือการได้เสียกัน
อืม
ค่ะมันก็เลยเป็นการแอบคุยแอบนอกใจครั้งที่สองทีนี้คือมันทำใจไม่ได้ค่ะคืออยู่กินกันมาแต่งงานเป็นสามีภรรยา
อืมมาเสียคนเอาตอนแก่เนาะ คนเรา
ใช่ค่ะใช่ใช่
อืม
อืม
แล้วด้วยคำที่ว่าหนูไว้ใจเขามาคือเขาเป็นคนที่แบบเพื่อนร่วมงานเพื่อนซีที่อยู่ที่นั้นกันมาทุกคนอึ้งไม่คิดว่าเขาจะมีมุมมืดที่เป็นแบบนี้ก็ถามเหตุผลเขาว่าทำไมทำแบบนี้เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมาคือเขาไม่เคยมีเซ็กกับผู้หญิงคนไหนเลยนอกจากหนูแล้วก็ไม่เคยมีแฟนไม่เคยจีบใครเขาแค่อยากลองอยากลองจีบอยากลองคุยเหมือนเออจะมีคนมาชอบแกไหมถ้าแกจะคุยจะจีบ
อืม อ้าว
แล้วก็ส่วนเรื่องเซ็กน่ะก็คือเหมือนกับว่าเขามีลูกยากเออแล้วก็หลังๆมาน่ะเรื่องอย่างว่าเขาน่ะมันก็ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนเขาอยากลองตัวเองเพราะว่าเขาไม่เคยลองกับใครเลยนอกจากกับหนู
ค่ะ มันฟังดูเป็นเหตุผลที่แบบว่าเหมือนกับต้องเข้าใจเขาสิว่าเขาอะก็ต้องทดลองดูว่าเขาอะแข็งแรงขนาดไหน
เอาแบบนี้ก็ไปซื้อกินเอา
เออ ถ้างั้นก็ซื้อกินเลย เอาเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะใช่
ไปซื้อบริการเลย
ตอนที่อะไรกันน่ะคือหนูกำลังท้องอยู่ท้องวิทยาศาสตร์คือไม่ได้ว่าท้องธรรมชาตินะคะคือเราพยายามด้วยกันมาทุกอย่างคือ
อืม ค่ะๆ เพื่อจะมีลูก
มันรู้ทีหลังแล้วมันเจ็บอะค่ะว่าเออแล้วความพยายามที่เราอยากจะมีลูกด้วยกันคืออะไรแล้วในระหว่างที่หนูท้องเขาก็แอบคุยกันแล้วลองซึ่งถามว่าลองบ่อยไหมเขาก็บอกลองสี่ห้าครั้งตลอดระยะเวลาปี
อืม ทำไมเขาถึงหมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะเปิ้ลนะ คือคือพี่เข้าใจนะคะว่ามันเป็นความต้องการทางร่างกายอะเนาะ
อืม
แต่ความเป็นมนุษย์อย่างหนึ่งคือมันต้องมีศีลธรรมในการกำกับความสัญชาตญาณอยากในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ค่ะ
ก็อย่างที่อย่าง
ใช
อย่างที่พี่ฉอดบอกแหละ
่
เอ้า ก็ถ้าเกิดต้องการจะอยากลองขนาดนั้นน่ะ คุณมีเงินคุณซื้อบริการเลย
หรือไม่อีกทีหนึ่งถ้ารู้สึกว่ามันมีความต้องการจนควบคุมไม่ได้อาจจะต้องหาหมออะไรเงี้ยปรึกษาแพทย์
อืม อืม ค่ะ
ไปหรืออะไรก็ตามคือพี่กำลังพูดถึงความพยายามในการที่เราจะดูแลชีวิตครอบครัวของเรารักษาชีวิตครอบครัวของเราเอาไว้ให้มันเป็นไปได้ในท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติเนอะอย่างที่เปิ้ลเล่ามาพี่เข้าใจว่าเออมันเข้าใจได้หมดแหละว่าเออก็ไม่เคยยุ่งกับผู้หญิงคนใดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็มีเหตุผลอะไรต่างๆแต่ในที่สุดนะคะในเมื่อเราอยู่กับคนนี้มาเป็นแบบสิบกว่าปีแล้วเนี่ยเราก็คงต้องมีความพยายามในการจะดูแลรักษาชีวิตครอบครัวของเราเอาไว้ซึ่งเขาก็ต้องรู้แหละว่าถ้าทำอะไรไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือหัวใจเราก็จะพังทลายเราจะโดนถูกทำร้าย
ค่ะ อืม
ใช่
หัวใจแล้วตอนนี้ก็หมายถึงว่าหนูก็กำลังมีลูกอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือตอนนั้นเหมือนหลงคือณตอนนี้แกยอมรับสารภาพทุกอย่างยอมรับผิดทุกอย่างผิดจนไม่รู้จะยังไงคือถ้าตายได้ก็ยอมตายถ้าหนูยอมให้อภัยแต่สำหรับหนูคือมันมันเดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้หนูไม่รู้ว่าหนูจะให้อภัยแล้วเดินต่อไปหรือหนูจะหยุดหย่าแล้วหยุดอยู่แค่นี้คือหนูหนูไม่รู้ว่าหนูจะเอายังไงเลยค่ะ
อืมอืมอืม ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราจะเดินต่อไปก็แปลว่าต้องคุยกันให้ชัดเจนนะคะคือมันคงไม่ใช่แค่เพียงว่าใครให้อภัยใครในความให้อภัยนั้นเนี่ยเราจะต้องดูกันว่าแบบเฮ้ยมันจะจบปัญหานี้ยังไงถ้าเขาบอกว่าไม่แล้วเขาจะไม่ทำอีกแล้วแล้วแน่ใจเหรอว่าเธอยังอยากทดสอบอะไรของเธออีกอยู่หรือเปล่าล่ะแล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนั้นกันด้วยวิธีไหนมันอาจจะต้องอาศัยการคุยกันแล้วพี่ว่าการคุยกันนะคะบางทีมันทำให้เราเราได้รู้จักกันมากขึ้นเนาะว่าในสุดแล้วเรายังสามารถจะเดินต่อไปด้วยกันได้หรือเปล่าคือตรงเนี้ยพี่ว่าเลิกกันน่ะไม่ยากหรอกเปิ้ลเอาจริงๆใช่ไหมคะถ้าเกิดสมมติหนูบอกไม่ไหวแล้วนะพี่เลิกเออบ๊ายบายตัวใครตัวมันก็จบกันไปแต่ถ้าจะเดินกันต่อไปนั้นก็แปลว่ามันต้องคุยกันแบบอย่างเยอะมากให้เข้าใจในทุกสิ่งอย่างว่าเฮ้ยนับจากนี้ต่อไปมันเหมือนการเซตศูนย์มันเหมือนการเริ่มต้นใหม่มันเหมือนการที่แบบเออแล้วเราจะไปยังไงกันต่อไปคือพี่ก็ไม่ได้บอกนะว่าอ้าวเปิ้ลก็ต้องให้อภัยเขาสิ
อืม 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 ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้บอกแบบนั้นนะ
เพราะมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่จะให้อภัยกันได้ง่ายๆพี่เข้าใจนึกออกใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะอย่างน้อยก็อยู่กันมาถึงขนาดนี้จะอยู่หรือจะไปก็ขอให้ได้คุยกันให้เข้าใจก่อนว่าฉันอยู่กับเธอต่อไปไม่ไหวเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้จำเป็นต้องโกรธกันเกลียดกันฆ่าฟันกันแต่ว่าอ่ะในที่สุดสถานการณ์มันมาถึงจุดที่มันเดินต่อไม่ได้แล้วจริงๆก็แยกย้ายด้วยความเข้าใจกัน
แต่ต้องดูแลกันสุดมือก่อนนะคะ
Club Friday.
เจ็บวนๆกับคนเดิมๆ